เธอเห็นก็ฟานมัสักวันจะพาเธอไป แลที่สุดเราก็ขายออกผมมีความรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เหมือนเคยเจอกันมาก่อนครับไม่ว่าฉันละเธอต่างคนต่างมาต่างกัน ใ่ครกกั้งแรกเลยเจอกันที่ปปานี่แหละผมมีความรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้แค่ดีแก่ดีครับเขาก็ดูแบบหน้าตาดูเจ้าทูอ่ะ ลักษณะโงเฮงคิ้วอะไรนะเราก็มีทฤษฎีของเรานะหรือความไม่อชวของผู้ชายแล้วผู้หญิงคนนี้หน้าตาน่ารัก<อ>ก็เลยอยากจะลองจีบทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะเพราะว่าอยู่พานโนมาตั้งเจ็ดแปดปีไม่เคยมีใครมาจีบเลยคือเขาก็เริ่มมาขอเบอร์ขอแอดเฟซบุ๊กขอแอดเอนะ็มอะไรเงี้ยก็ใส่ด้วยการ ส่งข้อความไปทางเฟซคุยกันคเขาก็ตอบมาเหนื่อยไหมเป็นห่วงอะไรเงี้ยค่ะเราก็ส่งกลับไปเป็นตัวยิ้มแบบเออเฉยๆธรรมดาไม่สารต่อความสัมพันธ์อะไรเงี้ยก็คุยกันแบบกลัวๆนะครับแนวว่าอย่าไปจีบแล้วไปจีบคนอื่นเอะอะไรเงี้ยครับวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยคุยเฟซบุ๊กนี่ยังกับคุยเอ็นเลยนะคือคุยแบบมาถี่มากเออแล้วเราก็เลยแบบ ไม่ถ้างั้นนะคุยเอ็มไปเลยดีกว่าไหมคือพูดประชดอ่ะก็เลยได้คุยกันมากขึ้นสาวๆบางคนก็ชอบคนหลอบางคนก็ชอบคนเก่งๆแต่หน้าตาอย่างเราพอจะมีสิทธิ์ลุ้นไหมถามว่าต้องทำยังไงให้เธอสนใจจะจดียังไงจะเริ่มยังไงโอ้โอ มันมีครั้งหนึ่งที่เราต้องไปถ่ายงานที่กีฬาสถาปนาขาองกปภ32ปีที่สวนกลางเห็นเขาทํางานเหนื่อยเขาเขาต้องเต้นด้วยเราก็ต้องถ่ายรูปด้วยเราก็รู้สึกว่าเออมันเหนื่อยมันรู้สึกแบบไม่เหนื่อยเพราะท้ออะไรเงี้ยแล้วก็ก็มีคนเนี้ยที่เหมือนับคอยดูแลเราเวลาแบบช่วงที่เราเออถ่ายงานโอ๊ยกินน้ำยังเป็นไงมั่งอะไรเงี้ยผมก็เลย เข้าไปช่วยถ่ายรูปเพราะว่าผมก็เป็นอยู่บ้านเราก็เลยรู้สึกว่าเออรู้สึกประทับใจกับผู้ชายคนนี้มากขึ้นรู้สึกเปิดใจกับคนนี้มากขึ้นผมเรียกว่าดูแลไหมผมเรียกว่าไม่คือมันก็้คล้ายๆดูแลนะครับแต่ผมคิดว่าตอนนั้นอะผมท,ทํคะแนนมากกว่าใช่ครับผู้ชายคนนี้เราไม่เคยสนใจเขาเลยนะแล้วเราก็พูดจาไม่เคยดีเลยกับเขาอเงนะี้ยรู้สึกว่าเออผู้หญิงคนนี้ กวนเยอะไปไหนเลยทำไมไม่คุยดีๆเออเราก็หยบคุยดีๆทำไมใจแข็งมากขนาดนี้พอถึงวันที่เราเนหนื่อยเราท้อเราแบบเขาก็เข้ามาอยู่ข้างๆเราตลอดไม่เคยทิ้งเลยรู้สึกดีว่าเริ่มจะเป็นทิศทางที่ดีขึ้นในการทำคะนแนนของเรามันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ ตลอดเวลาที่เราคบกันเขาก็ไม่ได้ทําให้เรารู้สึกว่าเราโดดเดี่ยวคือทุกครั้งที่เราจะมีความสุขหรือว่ามีความทุกข์แค่ไหนีวิเขาก็จะแบบมาอยู่ข้างๆเราตลอดเวลาประทับใจในความน่ารักความรักครอบครัวแล้วก็การดูแลเอาใจใส่เขาแล้วก็มีความกวนๆทุกว,วันนี้ก็ยังกวนๆค,ครับแล้วก็ทาเหมือนเด็กๆอ้อนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันคงเป็น รพาเขาไปเจอแม่ไปเจอพี่น้องป้าอย่างเงี้ยในครอบครัวญาติญาติเราเนี้ยเขาก็เฟรนลี่ดีอ่ะเขาก็คือเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวแล้วก็ครอบครัวเราก็ยอมรับในตัวเขาด้วยเขาเป็นคนที่รักครอบครัวครับผมก็ขาดตรงนั้นไปว่าเห็นเขารักครอบครัวก็เป็นการที่จะทอนกลับมาว่าเขาก็ต้องดูแลเราได้ดี พร้อมที่จะดูแลครอบครัวเราที่จะสร้างต่อไปคนระับผ่านด่านแม่แล้วเว้ยเออเราก็แบบโอเคอะคือที่แบบเขาเข้ามาแล้วทำให้ครอบครัวเราเอ,อ,อบอุ่นในความสุขดีเนี้ยเราก็โอเคไปคืนที่ฟ้านั่นเต็มไปด้วยสสยไฟเราโอบกอดกันแล้วมองไปบนฟ้าไกลหัวใจสายตามีแต่ เอามาความรักให้กันขอบคุณวันนี้ที่คอยดูแลรักเราก็เชื่อนะว่าว่าถ้าเราไม่คบกับเขาอะ่ะเราก็ยังมีโอกาสได้เจอผู้ชายที่เพอร์เฟกคนนั้นได้แต่เราไม่รู้ว่าผู้ชายคนนั้นน่าจะรักเราได้เท่ากับที่ที่่อนเขารัากเราหรือเปล่าอยากให้เขาทําตัวเสมอต้นเสมอ,อ,สมอปลายแบบนี้ตลอดไปคืออยากให้เขาดูแลเราอยากให้

อ,อ,อยากจะบอกว่าถึงแม้ว่าบางครั้งบางทีอาจจะดูเหมือนไม่ใส่ใจครับเรยว่าอาจจะทําตัวเหมือนว่าจะมีจิกนี่อะไรครับแต่จริงๆแล้วไม่เคยมีความรู้สึกอะไรกับคนอื่นครับใจอยู่กับเขาตลอดรักเขาอยู่เสมอครับแล้วก็สัญญาว่าจะรักตลอดไป